สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับเริ่มที่อุทัยธานีก็บุกไปชนะร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของฟุตบอลรีโวลีกคัพได้สำเร็จครับ
ได้มงแล้วลูกนี้โอ้
การแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ดทีมจากไทยลีกสามเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวะที่ดึงจังหวะเปิด
พบกับอุทัยธานีทีมจากไทยลีกนะครับ
เข้ามาตรงนี้โขกจังหวะแรก
คู่นี้มีประตูนาทีห้าสิบเอ็ดนะครับอุทัยธานีขึ้นนำจาก
พยายามจะเซฟเต็มที่แล้วครับจังหวะแรกชนเสาครับ
ชาลาลัมโปส ชาลาลัมพูสครับ
สุดท้ายเอาไม่อยู่จริงๆครับมงจังหวะแรกเนี่ยเป็น ทศวีครับ
จากนั้นนาทีที่เจ็ดสิบหกอุทัยธานีมาได้ลูกที่สองจากเตียโกอันเวส
ติดบล็อกจิ้มอีกทีหนึ่งไม่เหลือแล้วครับ
ก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเตียโกอันเวสทำประตูที่สองของตัวเองครับ
เป็นทางฝั่งเทียโก้นะครับ
มาตรงนี้มงตั้งมาแล้วขวาเรียบร้อย
ปิดท้ายให้อุทัยธานีบุกชนะร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ด สามต่อศูนย์แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ
ซ้ายครับซ้าย แต่เห็นวาดมา นี่ครับจังหวะที่มงต่อมาให้
ส่วนอีกคู่นะครับชัยนาทฮอร์นบิลทีมจากไทยลีกสองเปิดบ้านต้อนรับแบงคอกยูไนเต็ดคู่นี้มีประตูเดียวในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีเก้าสิบบวกหนึ่งมาเนลทอมเบียทำประตูให้กับแบงคอกขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ
เปิดขึ้นมาครับมงย้อนกลับมาเวเทพ เอเวอร์ตันตวัดนี่เอาไปประตูครับ
ตวัดยิงตามน้ำเข้าไปนะครับจากนั้นนาทีเก้าสิบบวกหก พิรพัฒน์โนชยาของแบงคอกนั้นเหลือผู้เล่นเหลือ แบงคอกนั้นเหลือสิบคนครับหลังจากที่พิรพัฒน์โดนใบแดงแล้วออกจากสนามจากการเข้าสกัดเป็นผู้เล่นตัวสุดท้ายนะครับ แต่ว่าแบงคอกก็รักษาสกอร์ไว้ได้ครับบุกชนะหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปครับ
ครับโอ้
ส่วนผลในคู่อื่นๆนะครับเมืองตรังยูไนเต็ดแพ้ลำพูนวอริเออร์หนึ่งต่อสองเชียงรายยูไนเต็ดชนะพีทีประจวบหนึ่งศูนย์ครับการท่าเรือชนะขอนแก่นยูไนเต็ดสามประตูต่อสองและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดสามประตูต่อหนึ่งครับ